มาทำขนมหม้อแกงน้ำตาลโตนดมะพร้าวอ่อนแบบง่ายๆกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะใช้เป็นไข่เป็ด ตอกแยกทีละฟอง ถ้าไข่เน่าเสียจะได้แยกออกทิ้งได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้เลยค่ะ ได้แล้วจะใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยน้ำตาลโตนด แป้งข้าวเจ้า และใบเตยค่ะ ขยำผสมให้น้ำตาลละลายเข้ากันเลย พอน้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้ว ใบเตยสลดก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาใบเตยออกทิ้ง และเทน้ำกะทิใส่ลงไป ได้แล้วเอาเทกรองผ่านกระชอน เอาเศษของใบเตยออกทิ้งด้วยนะคะ ของกวางได้ประมาณนี้ และจะช้อนฟองออกทิ้งสักหน่อยก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้ววันนี้กวางจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ 4003 แบบนี้ เอาวางเรียงเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ และเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนมาใส่ ใส่ได้ตามที่ต้องการเลย ได้แล้วเอาตัวขนมมาหยอดใส่เลยค่ะ ใส่ให้เต็มถ้วยได้เลยนะคะ ได้แล้วจะเอาเข้าหม้ออบลมร้อน หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นหม้อทอดหรือเตาอบก็ได้เลยนะคะ และจะใช้ไฟอบที่ 160 องศา นาน 30 นาที แต่พอครบ 10 นาทีแล้วกวางจะเปิดฝาระบายความร้อนทุกๆ 5 นาทีค่ะ ให้ขนมที่พองๆยุบตัวและจะอบต่อจนครบเวลาเลย พอครบเวลาแล้วเพื่อนๆสามารถเช็คได้โดยใช้ไม้ปลายแหลมจิ้ม ดึงไม้ขึ้นมา ถ้าไม่มีน้ำข้นๆติดไม้ก็ใช้ได้เลยค่ะ ทั้งหมดของกวางจะได้ 15 ถ้วยเลยนะคะ ขนมเย็นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ จะได้ขนมแบบหอมนุ่มละมุนละมุนอร่อยอร่อย น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออิโมจิรูปมะพร้าวคนละ1อันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ